สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง X Earth นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Forsaken โดยจะมาอธิบายสกิลของ ศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วก็วิธีการเล่นของ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ มาดูที่ stat กันก่อนเลยนะครับ ความยากในการเล่นอยู่ที่ สี่ ดาว เลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ความเร็วการเดินอยู่ที่ สิบสอง max speed อยู่ที่ ยี่สิบสี่ max stamina อยู่ที่ หนึ่งร้อย stamina ลดอยู่ที่ สิบ หน่วยต่อวินาที stamina เพิ่มอยู่ที่ ยี่สิบ หน่วยต่อวินาที ต่อมามาดูที่ passive อันแรกจะเป็นในส่วนของ Dex ศูนย์ศูนย์เจ็ด จะเห็นจุด teleport ที่ไกลที่สุดได้ มันจะอยู่ตรงข้ามเราเสมอตอนเริ่มเกม ต่อไปจะเป็นในส่วนของความสามารถ อันแรกจะเป็นในส่วนของโคลน มี cooldown อยู่ที่ สี่สิบ วินาที เมื่อเรากดใช้สกิลนี้ ศูนย์ศูนย์เจ็ด จะเป็นการสร้างร่างโคลนออกมาทันที และร่างโคลนจะมีชีวิตอยู่เป็นเวลา สิบ วินาที และหลังจากนั้นมันก็จะตายนะครับผม โดยที่เรากดใช้สกิลนี้จะได้รับ buff มา สาม อย่าง คือ buff Invisibility ขั้น สี่ และ Undetectable ขั้น หนึ่ง เป็นเวลา สี่ วินาทีนะครับผม และแถม buff Slowness ขั้น หนึ่ง เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ ถ้าหาก ศูนย์ศูนย์เจ็ด โดนร่างโคลนของตัวเอง ร่างโคลนจะตายทันที ศูนย์ศูนย์เจ็ด จะได้รับ buff Weakness ขั้น สอง เป็นเวลา สี่ วินาที เกือบจะดีแล้วนะครับ แต่เจอสกิลนี้ไปก็จบเลยนะครับ ปกติร่างโคลนตอนเริ่มเกมมาจะถูกเซตไว้ที่โหมด Wonder สามารถเปลี่ยนโหมดร่างโคลนได้โดยใช้สกิล Inject เดี๋ยวเราค่อยพูดกันในส่วนนี้นะครับผม ต่อมาจะเป็นอันที่สอง จะเป็นในส่วนของ Cool จี ยู ไอ โดยจะมี cooldown อยู่ที่ หกสิบ วินาที เมื่อ ศูนย์ศูนย์เจ็ด กดใช้จะยืนอยู่กับที่ ก็คือก็เดินได้แหละครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าเดินขนาดนี้ไม่ต้องเดินจะดีกว่านะครับ หลังจากผ่านไป หก วินาที ศูนย์ศูนย์เจ็ด จะทำการ teleport ไปจุดที่ไกลที่สุด ถ้าโดนตีหรือโดน damage จากอะไรก็ได้ สกิลนี้จะหยุดทำงานทันที ต่อมาจะเป็นในส่วนของสกิล Inject cooldown จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาที เมื่อเรากดใช้สกิลนี้จะมีโหมด ให้เปลี่ยนได้ถึง สาม โหมด เอาไว้ใช้กับสกิลโคลนนะครับผม โหมดแรกจะเป็นในส่วนของ Aimless One Wandering เมื่อเราเปิดโหมดนี้ร่างโคลนจะทำการวิ่งมั่วๆไม่สนอะไรเลย และไม่สามารถทำอะไรได้เลย อันที่สองจะเป็นในส่วน Pathfinding เมื่อเราเปิดโหมดนี้ร่างโคลนเราจะทำทุกอย่างเพื่อที่ไปจุด teleport ที่ตรงข้ามกับเราให้ได้ และจะบังคับไม่ได้นะครับผม อันที่สามจะเป็นในส่วนของ cursor เมื่อเราปล่อยร่างโคลนมันจะเดินตาม cursor เมาส์ของเรานั่นเอง ก็คือมันจะบังคับได้นั่นเอง
Oh my god!
ในส่วนของ gameplay ศูนย์ศูนย์เจ็ด เป็นตัวละครที่ฆาตกรไล่ฆ่าจะทำให้เสียเวลาอย่างมาก เพราะ ศูนย์ศูนย์เจ็ด มี skill ที่เอาไว้หลอกกับสลับตำแหน่งได้นะครับ ทำให้ตัวละคร ศูนย์ศูนย์เจ็ด ตายค่อนข้างยาก สิ่งที่สำคัญของตัวละครนี้คือการเลือกใช้ skill ในสถานการณ์ต่างๆ แต่ skill โคลนถึง buff มันจะดีขนาดไหน จริงๆมันก็ไม่ดีหรอก แถม debuff slowness สิบวิมาอีก และคู จี ยู ไอ ใช้ควรจะดูดีๆ ไม่ให้ฆาตกรมันเห็นเรา ถ้าเราโดนไล่แล้วปล่อยร่างโคลนและถ้าฆาตกรไปไล่ร่างโคลนให้เรากดใช้คู จี ยู ไอ ได้เลย เพื่อหนีจากฆาตกรให้ไกลที่สุด มาดู trick ของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะครับ ในส่วนของคู จี ยู ไอ สามารถกดยกเลิกด้วยการกดใช้ emote ได้เลย และในขณะที่เรากำลังจะ warp สามารถกดใช้ Bloxy Cola หรือกล่องพยาบาลได้เลย จะทำให้เราประหยัดเวลาในการ heal ถ้าเราถึงเลือดที่ฆาตกรจะแทง สามารถจับร่างโคลนไปโดนแทงแทนได้ ร่างโคลนจะออกมาด้านหลังเสมอ เราสามารถใช้ร่างปลอมรับ damage แทนได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในส่วนของตัวละคร ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด ในเกม Forsaken นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ